สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของโอนะครับ วันนี้อยู่กับโอนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำเว็บนะครับ เว็บเคลม ได้หลายเหรียญเลยนะครับ เว็บนี้นะครับ เว็บนี้มีชื่อว่า Conpot นะครับ อ่านไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ Conpot นี่แหละประมาณนี้นะครับ เว็บนี้นะครับ ผมเพิ่งเข้าทำเมื่อวานนะครับ เพิ่ง test ดูนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาลอง ถอนด้วยนะครับ แล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆด้วยเนาะ ก็เว็บนี้นะครับ ใครยังไม่สมัครนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ ใครสมัครมาแล้วก็ล็อกอินเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ หาเหรียญนะครับ ครับผมทำไปแล้วเนาะ ขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆสมัครแล้วครับ แล้วก็ไปยืนยันตัวที่อีเมลด้วยนะครับ ใครสมัครมาแล้วก็กดใส่ user password นะครับ username password แล้วก็วิธีการเข้านะครับ ให้เพื่อนๆมากดคลิกที่รูปนะครับ รูปมันจะเขียนว่าให้เรากดคลิกที่ตัวที่เป็นรูปกลับหัวนะครับ คือ upside down นะครับ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ sign in เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับผมทำตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ได้ประมาณ 14,000 กว่าคอนนะครับ แล้วก็ลองผิดลองถูกกดโอนเข้าไปผิดอีก500 คอนอีกนะ ก็เว็บนี้นะครับ เวลาเราจะ เคลมเหรียญนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ให้เรามาเก็บ Daily Bonus เป็นขั้นแรกเข้ามาที่เว็บนะครับ เก็บ Daily Bonus ก่อนเลยนะครับ ให้กด Daily Bonus เนาะ นะครับ หัวข้อ Daily Bonus เนาะ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่แรกกดรับเคลมก่อนเลยครับ เพราะ Daily Bonus เนี่ยนะครับ มันจะเพิ่ม ทุกๆการเคลมนะครับให้เรานะครับ แล้วก็จะเพิ่ม พลังให้เราอีกหนึ่งนะครับ คือ Energy เนาะ เป็นพลังเนาะ แล้วก็ EXP ให้เรานะครับ ตามเลเวลนะครับ เมื่อเรากดรับเสร็จแล้วนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ เราเริ่มมาเคลม PTC เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ PTC นี่คือการให้เราดูหน้าเว็บนะครับ เขาจะมีให้ดูหน้าเว็บหลายๆเว็บเนาะ ผมทำเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เขาจะมีว่าADS นะครับ เป็นโฆษณานะครับ มันมีทั้งหมดกี่รูปกี่รูปนะครับ เราก็กดเข้าไปแล้วก็ดูจนเวลาจบนะครับ เขาก็จะให้เหรียญมาตามที่เขากำหนดให้เนาะ นี่เขาบอกว่าผมดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ คนที่เคลมเว็บอยู่แล้วนะครับ ก็คงจะพอเข้าใจอยู่เนาะ แล้วก็คนที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็มาหัวข้อตรง PTC นะครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ เป็นอันดับแรกเนาะ แล้วก็เข้ามาเก็บนะครับ มาดู เว็บที่เขากำหนดให้นะครับ เพื่อเก็บเป็น coin ไว้นะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ เป็น Short Link นะครับ Short Link เองนะครับ เพื่อนๆคลิกไปที่หัวข้อ Short Link นะครับ ก็ถ้าคนเข้ามาทำนะครับ หัวข้อ Short Link นี่จะให้เยอะมากนะฮะ มีให้ตั้งแต่ 60 คอน 110 คอนนะฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วก็ทำยากง่ายต่างกันนะครับ มันมีง่ายๆบ้าง ยากบ้างนะครับ อันไหนยากๆเราก็เอาไว้ที่หลังนะครับ อันไหนง่ายๆเราก็มาทำก่อนนะครับ มีให้เป็น100 คอนเลยนะครับ มี100 คอนจนถึง 20 คอนก็มีนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำครบก็จะขึ้นแบบผมเลยนะครับ ก็คือ <laughs> ไม่มีนะให้ทำแล้วนะครับ หัวข้อต่อไปครับ หัวข้อ Claim นะครับ เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งข้ามนะครับ ไปหัวข้อ mining ก่อนนะครับ คือการขุดนะครับ ของเว็บนี้นะครับ เขาจะใช้ เป็น CPU นะครับ ในการขุดนะครับ ทุกๆการถอนนะครับ ก็จะถอนขั้นต่ำที่100นะครับ 100 คอนนะครับ ใครเครื่องไม่แรงนะครับ เครื่องขุดที่เครื่องเราโทรศัพท์นะครับ เครื่องมันจะช้าเนาะ ผมไม่แนะนำนะครับ ก็หัวข้อนี้จะเป็น อ๋อ ไม่ใช่ CPU นะครับ จะเป็น Browser Mining นะครับ ก็คือใช้เบราว์เซอร์ในการเป็นพลังการในงานในพลังในการขุดนะครับ ลิ้นพันกันอีกแล้วนะฮะ ก็ เครื่องไม่แรงนะครับ อย่านะครับ เดี๋ยวจะค้างเอานะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากขุดก็ข้ามหัวข้อนี้ไปเลยนะครับ ผมก็ไม่เคยขุดนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับ หัวข้อ Faucet นะครับ ก็คือการเก็บเหรียญนะครับ ทุกๆช่วงทุกๆ5นาทีนะครับ ก็เหรียญเขาจะมีให้50 คอน 50 คอนนะครับกว่าๆเนาะต่อ1ครั้งต่อ1การเก็บนะครับ เราสามารถเก็บ เว็บนี้เราสามารถเก็บได้300ครั้งนะครับ ก็วันนี้ผมเก็บมาแล้วได้50แล้วเนาะไม่ถึงด้วย47นะครับ วิธีการเก็บนะครับให้เรากดไปที่คอตัวนี้เลยนะครับ collect นะครับ your reward นะครับ กดเข้าไป ให้เพื่อนๆกด captcha นะครับ อันแรกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ584นะครับ เพื่อนๆก็กดตามนี้เลยเนาะ อันต่อไปก็กด picture กับหัวลงนะครับ แล้วก็เพื่อนๆกดตัวนี้ครับ boot นะครับ เอาผิด ที่บอร์ดผิดนะครับ เอาใหม่นะครับ 6 5 1 7 กดกลับหัวลงนะครับ โอเค เพื่อนๆกดแล้วก็เขาจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าเสร็จเรียบร้อย1รออีก5นาทีถัดไปนะครับ ถึงจะเก็บได้เนาะ นี่ครับเขาจะมีเวลานับถอยหลังให้เรานะครับ ให้เราดูตรงนี้เนาะ โอเคเมื่อเพื่อนๆทำเสร็จนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเก็บ PTC เนาะ หรือว่าเก็บ short link ได้เท่าไหร่ที่เขากำหนดเนาะ หัวข้อต่อไปเพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับให้เพื่อนๆมาเก็บที่หัวข้อนี้ด้วยนะครับ หัวข้อ Activement Active นะครับตัว Active นะครับ คือมันจะเป็นเหมือนโบนัสให้เรานะครับ นี่ผมเก็บไปได้เกือบหลายๆอันแล้วเนาะ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำเสร็จอันไหนมันจะเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวให้เพื่อนๆมาเก็บได้เลยนะครับ โอเค เสร็จหัวข้อนี้แล้วนะครับ ต่อไปเป็นหัวข้อ การเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวจะหมดเอานะครับอย่าไปเล่นนะครับ ใครชอบเสี่ยงดวงก็มาเล่นนะครับแต่ถ้าเล่นเสียเดี๋ยวมันหมดกำลังใจนะครับไม่แนะนำให้มาเล่นนะครับ เรามาดูหัวข้อ payment นะครับคือการจ่ายเงินนะครับ payment การจ่ายเงินของเขานะครับณวันนี้ก็ยังจ่ายอยู่นะครับ ตามเวลาเซิร์ฟเวอร์เขาเนาะ ยังจ่ายอยู่ตลอดนะครับ เขาจะขึ้นบอกไปเลยนะครับเว็บนี้ยังค่อนข้างที่จะ จ่ายแน่นอนครับจ่ายไปแล้ว 2,320 เหรียญนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใครที่ ชอบเว็บแบบนี้เนาะก็มาเก็บได้นะครับ เราไปที่หน้าแดชบอร์ดกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองถอนเงินให้ดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ต่อไปหัวข้อ withdraw นะครับ การถอนเงินนะครับการถอนเงิน ผมเพิ่งเข้ามาเนาะอันไหนที่ว่ามันผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเนาะให้เราเลือก select นะครับตัวนี้นะครับ ของผมจะถอนเข้าExpress Crypto นะครับ แล้วก็ผมจะสะสมเหรียญอินุอยู่เนาะ Shiba inu เนาะ ตรงนี้นะครับจะเป็นคอนที่เราทำไว้นะครับ 14,000 เนาะ แล้วตรงนี้ นี่ครับ เนี่ยหัวข้อนี้ ให้เราไปเอา user ID ของ Express Crypto มาใส่นะครับต้องเอามาใส่แป๊บนึงเนาะ หลังจากที่ผมไปเอา กระเป๋ามาแล้วนะครับ เป็น ID นะครับของ Express Crypto เนาะ เดี๋ยวเราจะลองถอนกันให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับผมใส่เลขที่กระเป๋าผมแล้วเนาะ โอเค withdraw เลยนะครับ อ่านก่อนนะครับ เขาบอกว่าถอน ใช้เวลาขั้นต่ำ24 ชั่วโมงขั้นสูงสุด 24 ชั่วโมงครับ โอเค ลองถอนดูเลยนะครับ แล้วก็เขาจะขึ้นมานะครับว่าเราต้องการถอนเข้ากระเป๋าไหน ของผมจะถอนเป็น Shiba inu เนาะ ผมกด confirm ไปเรียบร้อยครับ โอเค good job อย่างนี้แสดงว่าเรียบร้อยนะครับ แต่เราจะไปดูกันนะครับ ว่ามันเข้าให้เราเลยหรือเปล่า เดินลงมาได้เข้าแล้วนะครับ นี่ไหมครับ ที่เราถอนเมื่อสักครู่นี้นะครับพอนพอตนะครับ นี่นะครับเข้าแล้วนะครับ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับ ถอนปุ๊บเข้าปั๊บนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ 4,265 ชิบะเนาะ ถือว่าโอเคนะครับ ทำวันเดียวก็ถอนได้นะครับ เว็บนี้ใช้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่สมัครนะครับแต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็คลิปนี้ก็โอก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ ถ้ามีคำถามใดๆก็พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมเห็นว่าใครถามอะไรเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ ถ้าผมรู้เนาะ อันไหนไม่รู้เดี๋ยวผมก็จะไปถามคนอื่นมาให้คำตอบให้นะครับ สำหรับวันนี้โอก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ